สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดมินก็มีลายนี้มาฝากอีกแล้วนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไหมนะคะแอดมินใช้ไหม cotton นะคะเทียบเท่าเอ่อเบอร์สิบหกนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนสีน้ำเงินกันนะคะ เข็มก็ใช้เบอร์ หนึ่งจุดสองห้า มิลนะคะ อ่า นี่ค่ะเบอร์สี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะในใน pattern นะคะเขาจะทำเป็นอ่า เขาเรียกอะไรนะใน pattern เขาจะทำเป็น magic ring นะคะแต่ว่าแอดมินคิดว่าจะทำโซ่เก้านะคะจะได้ทนทานนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าแล้วก็ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปขึ้นต้นโซ่สามเป็นหลักแรก นะคะแล้วเราทำเอ่อ F สิบเจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็สิบเจ็ดแล้วเรารวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่สามไว้เป็นสิบแปดหลักนะคะทุกคนนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะขึ้นต้นโซ่สามเป็นหลักแรก จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราทำ F ในช่องเดิม นี่นะคะ อีกสองครั้ง แล้วก็นับรวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยก็เป็นสามนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราทำโซ่สามขั้น แล้วก็นับข้ามไปสองหลักนะคะนี่ค่ะ หนึ่ง สองแล้วเราไปทำ สาม F ในช่องนี้ หนึ่งเอ้ยทำ สาม F นะคะ โอเคได้สามแล้วนะคะแล้วต่อไปก็โซ่สามขั้น เราก็จะทำแบบนี้ไปจนถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะพอเราได้ทั้งหมดนะคะมันจะมีทั้งหมดหกหลักนะคะ แล้วก็เราก็เหมือนเดิมโซ่สามนะคะแล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สามนะคะแล้วก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่สามเราขึ้นต้นโซ่สาม นะคะแล้วเราก็ทำ สาม F ในตรงกลางตรงนี้นะคะหลักตรงกลางนี้นะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ F ในหลักต่อไป ก็รวมกันก็จะได้ทั้งหมดห้าหลักนะคะ แบบนี้นะ พอห้าหลักแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่สี่ขั้น อย่างนี้นะคะ พอได้โซ่สี่ขั้นก็เหมือนเดิม หลักแรกเราจะไม่ทำซ้ำนะคะ ก็จะได้แบบนี้ หลักที่สองเราจะทำ สาม เอฟ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดห้าหลัก อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะ มาค่ะ เราก็มาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งก็จะทำ C แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เพื่อนๆทำ F เอ้ย ทำโซ่สามนะคะ แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไป แล้วเพื่อนๆก็ทำ F ในหลักถัดไปนะคะ ก็จะได้เป็นสามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอได้สามแบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปโซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ทำหนึ่ง สอง แล้วตรงนี้ก็ทำ สอง เอฟ ในช่องเดียวกัน จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไป หนึ่ง สอง สาม ทำ X อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม หลักแรกทำ สอง เอฟ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ แล้วก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่หนึ่งขั้น ข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ทำ หนึ่ง F แล้วก็หลักนี้เราจะทำ สอง เอฟ ในช่องเดียวกัน ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ X แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ มาค่ะ พอเราทำโซ่สามเสร็จนับไปโซ่ที่สามนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะเริ่มแถวที่ห้ากันนะคะ ต่อไปก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเพื่อนๆทำ X ในช่องนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่สอง แล้วก็ทำ X ในช่องนี้ อย่างนี้นะคะ ช่องถัดไปอย่างนี้นะ แล้วต่อไปโซ่ห้า แล้วต่อไปก็ทำ X ในช่องเดิม ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สอง พอได้โซ่สองเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็ทำข้ามไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แอดมินทำผิดไปหลักหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะคะ ข้ามไปหลักนี้เลยนะคะ ลักไก่นะคะทุกคน เกินไปหนึ่งหลักนะคะ ไม่เป็นไร <laughs> แล้วต่อไปโซ่ห้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไป X ในช่องนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไป อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่สอง แล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ X โซ่สอง นับข้ามไปสองหลัก ทำ X แล้วก็โซ่ห้า ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตามแพทเทิร์นนี้เลย นี่ค่ะ มีแค่ตรงนี้ที่ว่าแอดมินทำเกินไปหนึ่งหลัก แต่ขี้เกียจ ขี้เกียจแก้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ มาค่ะ พอเราถักโซ่ห้าเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราก็ทำ C พอทำ C เสร็จนะคะ เพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ X นี่ค่ะ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำ F หกหลักในช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ทำโซ่หนึ่งขั้นนะคะ แล้วต่อไปก็ทำอีก หก F ในช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำ X ในในหลักนี้นะคะ ให้ตรงกันนะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จโซ่สอง นะคะ แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปโซ่ห้า แล้วก็ X ในช่องเดิมนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่สองนะคะ แล้วก็ทำ X ตรงนี้ พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำ หก F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วต่อไปก็โซ่หนึ่ง ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เหมือนกันเลยนะคะ เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันค่ะ มาค่ะ พอเราได้ ถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ X ในหลักถัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องจิ้มตรงนี้เลยนะคะ ทำ X นะคะ ให้ครบทุกหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ มันจะได้ทั้งหมด หก x นะคะ แล้วต่อไปโซ่สอง แล้วเพื่อนๆก็ข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ทำ x หก x ในหลักถัดไปเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ สองชั้นอย่างนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่สาม นะคะ แล้วก็ทำ x ในช่องนี้ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ x ในช่องนี้เลยนะคะ ก็จะได้เหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นเซตมันนะคะ เพื่อนๆทำไปเลยค่ะ มาค่ะ พอเรามาถึงจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ทำ C เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ x ในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ x ตรงกลางนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้เจ็ดอย่างนี้แล้วก็ทำ x ในช่องนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เสียดายนะ สอนถักสีมืดไปหน่อยเนาะ ไม่งั้นมองไม่ชัดนะคะ และต่อไป โซ่สาม ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำ x ในช่องนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วต่อไปก็ทำ x ในช่องเดิมนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นปุ่มแบบนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ x ในช่องนี้ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปโซ่เจ็ด ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ x ในช่องนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ x ในตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จโซ่สาม ทำ x ช่องนี้ แล้วก็โซ่ห้า สี่ ห้า แล้วก็ x ช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ x หลักแรกตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้ ก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ มาค่ะ อ้าว หล่น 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 โอเค พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรา เราก็ทำ C เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำ C อีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป C ที่สี่ก็จะได้แบบนี้ พอได้ C ที่สี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ X ในช่องนี้เลย อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วต่อไปโซ่เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่เจ็ด สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้เจ็ดก็ทำ X ตรงกลางอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จุดเริ่มต้นนะ จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จโซ่ห้า สี่ ห้า แล้วก็ทำ X ในช่องเดิมแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ X ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงแล้วก็จัดทรงให้หน่อยก็ได้นะ แล้วต่อไปก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่ห้า ห้า แล้วก็ทำ X นี่ค่ะ ก็จะเป็นเซตกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ครึ่งหนึ่งของเจ็ดนะคะ แอดมินใช้โซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปตรงที่เราขึ้นต้นไว้ตรงนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ X ตรงนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไปโซ่เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ตรงนี้ แล้วก็ทำโซ่สาม แล้วก็จิ้มไปตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำเม็ดมะยมก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จก็โซ่เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้เจ็ดแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ทำ X ตรงนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F หนึ่ง ทำหกครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ทำโซ่สี่ แล้วก็จิ้มไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ทำ หก F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ทำ X ในช่องนี้ แล้วต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่สาม แล้วก็จิ้มไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำเม็ดมะยมก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะเริ่มทำกอผักกาดหกครั้งในช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วต่อไปโซ่สี่ แล้วก็ทำ สี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ X นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดไหมกันนะคะทุกคน จะเป็นลายสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ ผสมสีก็ได้นะ มาค่ะ นี่ไง เราก็ถักมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ จุดเริ่มต้น ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ อ่ะ หลุด โซ่หนึ่งตัดไหมเลยนะคะ เอาไว้ยาวๆหน่อยนะคะ เผื่อได้สอยเนาะ นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้กดติดตามนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักค่ะ บ๊ายบาย